ว้าย ว้าย
อารมณ์ดีค่ะลูก
อาจารย์อีสวัสดีค่ะ
บ่กินมือ ไม่กินมือนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี สิเฮ็ดหยังกับเพิ่นล่ะลูก หนูจะทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ
หนูจะทำอะไรคะสวัสดีค่ะก่อนลูก นั่นๆๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีค่ะไม่เอาค่ะไม่เอาไม่เอานะคะ ไม่เอาค่ะไม่เอา
หนูหิวหนูหิว
ไม่เอาค่ะ
น่ะ
ถ้าเอ๊ะเห็ดปากวะ
น่ะ น่ะ หนูหิวนม
ไปกินนมกับป้าเจียวไป นะคนว่ามันจะได้กินนม กินนมมา ผมไม่ได้กินนมนี่
หัวขาหัวขา หัวขาเนาะจับเองมานี่
อืม
อื่น อื่น
ไม่ใหญ่มาก
นี่กินนมก่อนเลยป่ะ
อื่น
กินนมก่อน
ไปกินนมกันกำลังมีเสียงจักหน่อย คุณ
มันเบิ่งป่าเพิ่น
จิ้มหมาหน่อย จิ้มหมาหน่อย อืม
มันได้ยินเสียงไหมย่า
เอิ้นใส่บ่ได้ เอิ้นใส่บ่ได้งวกโลด
อ้ำมวย อ้ำมวยน้อย ใช่อ้ำมวยน้อยไหมคะ อ้ำมวยน้อยไหมคะ อ้ำมวยใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วบ่สั่งแอร์
บอด้วยจ้ะ
ยังจ้ะยังมันแล้ว
แล้วก็เนี่ย เป็นมึงตีมันไปเอาอันไปของปลาเจียวไว้
อืม
มาขายอย่างนอก
นี่คือได้เฮ็ดดู
ยายเขาว่าเอามาพี่โอ้ยผู้เฮ็ดเราบ่เฮ็ดอาจารย์
บ่
เออ
เราซื้อแล้ว
เราใหม่บ่เราบ่ให้เอามาพี่แล้วเราบ่มีเงินหน่อยมีแต่ใบพัน
จ้าเอ๋ อานาริตาคนช่วยค่ะ อานาริตาคนช่วยค่ะอาคนช่วยไหมคะ อาคนช่วยค่ะ เอามาเลยค่ะมาเลยลูกคนสวยยายไส้เอ้ยมาอุ้มน้องหน่อยค่ะมาหยอกหนูเนี่ยมาอุ้มเอาหนูเนี่ยนี่ คนสวยค่ะมานี่มานี่มานี่คนสวยมานี่ก่อนนั่นไปมาไปมา
เฮ้ย
นั่นนั่น นั่น นั่น
เฮ้ย
นั่น นั่น
ยิ้มสิ
นั่น
ยิ้มสิ
ยายไส้หยอกหนูเนี่ยค่ะ
โอ้ย
หยอกหนูหน่อยนะคะ
นี่ไปอยู่ที่นี่ฮะ โอ้
นี่นะ
ย
เอายิ้มสวยๆ เอายิ้มสวยๆเลย เอายิ้มสวยๆเลยนะคะ เอายิ้มสวยๆค่ะ อาจารย์ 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 อาคนสวยค่ะ ใครคนสวยวะ อาจารย์ ใครคนสวยวะ อาดูคนสวยค่ะ อาจารย์ อาจารย์ก่อน ใครคนสวยคะ ใครคนสวยคะ อาจารย์ก่อนเร็ว ใครมาหยอกวะ ใครมาหยอก
โอ้ย
นะ ยายใส่มาหยอกหนูนะ
ว้าย ว้าย
อารมณ์ดีค่ะลูก หนูคุยคุยก่อนลูกคุยก่อน คุยก่อนเร็ว คุยก่อนเร็วค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องนาริตะคนสวยนะคะ สวัสดีค่ะ เร็ว
โอ้ย
นาริตะคนสวยค่ะ เร็ว ยิ้มสิคะ ยิ้มสิคะ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นคะ ทำไมทำหน้าตาอย่างนั้นคะ
เอ้า หนูจ้อง <laughs> หนูจ้องแม่บ่ลูก หนูจ้องแม่บ่ลูกฮะอันเด้ออันเด้อ <laughs> อันเด้อจุ๊บจุ๊บอ๋อ เอานะ สวัสดีค่ะเนี่ยลูก
น้องชื่อ หนูชื่อนาริโตะค่ะอนาริตะนะคะไม่ใช่นาริโตะค่ะ ยิ้มกันลูก ยิ้มก่อนนะคะ
อันเด้อ
ยิ้มสวยๆค่ะ หนูชื่อน้องนาริตะคนสวยค่ะ หนูหูจักความให้ได้ค่ะนี่หนูบ่ให้
อืม
อยู่กับผู้ใดก็ได้จ้า อยู่กับใครก็ได้นะคะอาหมวยนี่ค่ะใช่อาหมวยไหมคะ อาหมวยค่ะนี่ดูหน้าอาหมวยค่ะอาหมวยค่ะ อาหมวยไหมคะ อาหมวยค่ะ อาหมวยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คนนี้ลูกใครคะเนี่ย คนนี้ลูกใครคะ ลูกพ่อบิ๊กใช่ไหม
อะไร อะไร
อารมณ์ดีค่ะ
อะไร
อารมณ์ดีค่ะ
อันนะ อันนะ
นี่
อาจจะเอ๊ะ เจงจะ เจงจะ เจง อะเจง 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 เฮ้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาหมวยหน่อย
นี่นะคะ
เอาหมวยหน่อย
เพิ่นก็มาเล่นกับน้องนาริตะค่ะ
<laughs>
อิหล่าบ้านนาชาแนลนะคะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ช่องนี้น้อยนึงดอกค่ะยังไม่ทันเติบโต นี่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 อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่อันนี้นี่
อาหมวยใช่ไหมคะเนี่ย คนนี้อาหมวยใช่ไหมคะเนี่ย คนหมวยทำอะไรคะ
หยอกขอแพ้ได้ยันหยอกขอแพ้ได้เด่น
ใช่ไหม นั่น
นั่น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 
นี่เบิ่งขารถค่ะนี่เบิ่งขาละค่ะ ดูขาหนูก่อนนะคะ ดูขาหนูก่อนค่ะหนู ปั่นจักรยานจ้ะเบิ่งหุ่นปั่นจักรยานจ้ะ
อบู อบู
หัวจักหยอกอะเด้จ้ะเพิ่น
อบู อบู
หยอกหมู่กับหัวล่ะจ้า
อบู อู้ อู้ อู้หนูอยากลูกวะลูกฮะ หนูอยากลูกวะลูก จักหน่อยแม่แพ้วกลับมาฮอด
พุ่นแล้วมื้ออื่นเช้าพุ่นแล้วเพราะว่าเลาออกค่ำ
จักหน่อยแม่แพ้วกลับมาฮอด แม่แพ้วกลับมาแล้ว แม่แพ้วมาแล้ว
เพิ่นก็อยู่กับป้าแจ๋วเพิ่นจ้าน้องนาริตะก็อยู่กับป้าแจ๋วนะคะ
เฮ้ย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 อันนี้นี่นี่อันนี้นี่นี่
หัวจักกำมือเฮาอะเด้จ้ะ กำมือนี่แน่นแน่นจ้ะพุ่นเบิ่งตีนเพิ่นค่ะ
แข็ง อะไรอะไร อุ้ยอุ้ย อุ้ย นาริตา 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 โอ้โห อุ้ย อุ้ยหนูอยากลุกบ่ลูก โอ้ยอยากลุกแล้วอยากลุกแล้วไปไปไป
ทำไมคะทำไมคะ
ไปไป
<laughs> อยากลุกแล้วค่ะเพิ่นนอนโดนแล้วเนาะจ้ะ
นานเกินไป เออค่ะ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 โอเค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  โอเคโอเคโอเค อ่ะจ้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 ะ อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะจ้ะจ้ะจ้ะอ่ะจ้ะอ่ะจ้ะอ่ะจ้ะ อะตึงตึงตึงคุณน่ะคุณน่ะ
จ๊ะเอ๋
ตึงตึง
อะจ๊ะเอ๋ อันหนูคนสวยค่ะ คนสวยค่ะ
อะตึง
อันหนูนาริตะคนสวยค่ะอ่ะยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยลูกหนูยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อยค่ะ ยิ้มสวยๆค่ะยิ้ม ยิ้มก่อนค่ะ ยิ้มก่อน
อะตึงตึงตึง
อยู่กับผู้ใดกับบ่หายเนื้อจ้ะน้องง่ายเลี้ยงง่ายจ้ะ อารมณ์ดีค่ะ หนูเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆเลยค่ะนั่นนะคะดู อารมณ์ดีค่ะ
อะตึงตึงตึงอะตึง
อยู่กับไผก็ได้เนอจ้ะ
ตึงตึง
จ้าเอ๋
ตึงตึงตึง
อาจ้าเอ๋
ตึงอะตึงตึง
อาจ้าเอ๋ อันหนูคนสวย อะคนสวยค่ะ อะลูกใครคะอะลูกแม่แพรวค่ะ
ลูกหมอลำค่ะ ลูกหมอลำซิ่งค่ะ อะจริงจริงจริงอะจริงจริงจริง ทะละทะละ ทะละ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อะจริงจริงอะจริงจริงจริง
จ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ก่อนลูก อะจ๊ะเอ๋ อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ก่อนเร็ว อะจ๊ะเอ๋ก่อนค่ะ อะจ๊ะเอ๋ค่ะ อันน้องนาริตาคนสวยค่ะ คนสวยไหมคะ คนสวยค่ะนั่นน่ะ อารมณ์ดีแฮงเลยจ้ะเพิ่น เบิ่งค่ะเพิ่นอารมณ์ดีค่ะ
ตึงตึงตึงอะตึงตึงตึง
ฝนจะตกบ่ลูกคือเล่นน้ำลาย หึ ใช่ ใช่ เห็นกล่องแฮงมากค่ะเด้จ้ะ มากกล่องค่ะมากแน่เบิ่งกล่องเนาะจ้า
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากน้องนาริตะด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ